แม่นอะไร มันมีอะไรกับยาย เหนียว
มันสดชื่นเนาะ มันอาบ
มีอะไรกับยาย เออ เดี๋ยวมีอะไรกับยาย มันกำลังเล่นกับยาย ข้าวสวยมาแย่ง ข้าวสวยยุ่งอ่ะ มันมีอะไรกับยาย
บ่ ข้าวสวยกะย่านคิดว่า
อยากเล่นว่าไม่ให้ยาย มันว่ามันลูกเล่นให้ยาย
เออ นั่นแหละ มันนาว่าลูกมันเฮ็ดให้ยาย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมายายนี่
ข้าวสวย ข้าวสวย
ข้าวเหนียว
ลูกเล่นลูก
เออ เอาดิ เอาดิ ข้าวเหนียว
มายุ่งอะไรเนี่ย เออ
เออ คุยบ้าน เอานี่ นี่ เหนียว เหนียว จะไปหาพ่อกู เอามา มาลูกมา ข้าวสวยมา เพิ่นนี่มาทาแป้งหน่อยละ ข้าวสาร อีสร้างเนี่ยน้ำเอ้ย เสียงนี่ เดี๋ยวก็ไม่สร้างน้ำ ว้าย
ว้าย เออ
อีอ้วน อยากจะตบมันลูก เนี่ยมึงอยาก
มันบ่ให้ทาแป้งเห็นบ่
แม่ยัง
เออ มันบ่ยอม
ฮะ
โอ้
นี่ นี่ ว้าย ไม่อยากกระยาย เดี๋ยว มันเจ็บอยู่ป่ะนี่ เออ
ไม่ยอมให้ทา
ทายังติดซื่อๆ ว้าย เว้าดีๆ ม่วนๆ เปล่า มึงมาพอมึงอยู่พอมึงสิคุ้มกันบ่ เออ นั่น นั่น กูละตัวน้ำถ้วยยังกูเปลี่ยนมาแล้ว โอ้น่ะ เอาหาให้กิน เหนียว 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 มานี่ เหนียว ไอ้เหนียว มานี่ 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 มาเล่นกันสองคนเหรอ เหนียว ไอ้เหนียว เนอะ อยากออกเลยดิ โอ้ ไอ้เนี่ย อยากออก พ่อยังไม่เสร็จลูก ให้พ่อเสร็จก่อน แม่มึงลูกกูกินข้าวเก่งแท้ เบิ่งรถเดี๋ยวมันได้กินเนี่ยมันแซ่บไม่ถูก ขังอยู่ที่ตัวนี่เนาะ
ไป เอฟซีรออยู่
เออ ขังอยู่ที่ตัว ช่วยด้วย บาส ช่วยด้วย
ขังอยู่ที่ตัว
บาส ยายหิวข้าว บาส ยายหิวข้าวอ่ะ หมากินหมดแล้ว เก่ง ยายหิวข้าวอ่ะ ถากเอาลูกอ่ะ ถาก
อาบน้ำ อาบน้ำสี่ตัว ตัวที่สี่เมา
สร้างเบาสร้างเบา ตัวหาเบา
ตัวที่สี่เมาเนาะ
อย่าบอกได้บักหลานพ่อละพี่ ยายโยกหน่อยๆ มึงแอบท่าหาที่แตกบ่ มึงโยกหน่อยๆ นึง มันบ่มีแก้วค่ะหา มาลูกอ่ะ ยายบ่ อย่ามาจมให้ยาย ยายถ้ายายอยาก ยายอยากไม่ได้มัดขึ้นเลยลูก เนาะ โอเคเขาเนาะ เออ นี่ มันมียา ยาถึง ไปพอแล้ว
มันอยากออก
บางครั้งต้องเป่าให้เสร็จก่อน ถ้าออกไปเล่นทรายมัน
ยังไม่ออกลูก ยังไม่ออก
เที่ยงเรากับข้าวอยู่ที่เนี่ยจริง
ๆ นอนอยู่ในนั้นแหละ
ๆ แต่ว่าพวกนี้ไม่ค่อยดื้อหรอก
บ่ บ่ มันจะออกไปย่างขี้ดิน บ่เอา
มึงมายายจะไปอันนี้ไป อันนี้นี่นี่ โอ้ย เก่งเถอะวะลูกกูแม่ เขาเก่งขนาดเลย แล้วยายออกไปก่อน แล้วยายออกไปก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
มันกะสิแล่นออกเนาะ
อีอ้วน เดี๋ยวให้ตัวแห้งก่อนค่อยออก แป๊บเดียว